สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ Pupe Signature ค่ะสำหรับใครนะคะที่ บอกว่าสวดมนต์บท คาถามหาจักรพรรดิแล้วนะคะทำไมยังจนอยู่ทำไมยังไม่ดีขึ้นเลยทำไมแบบชีวิต เอ่อยังมีอุปสรรคอยู่นะคะเข้ามารับฟังคลิปนี้ของปูเป้นะคะปูเป้จะบอกให้ฟังนะคะก่อนที่จะไปรับฟังนะคะขอฝากนิดนึงก็คือฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อนๆที่สนใจทางด้านการวัตถุมงคลนะคะไสยศาสตร์ลี้ลับนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนั่นเองนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่สอบถามมามากมายนะคะว่าทำไมนะคะ สวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดู่หลวงตาม้านะคะแล้วไม่เห็นสำเร็จสักอย่างเลยนะคะ ใจเย็นๆนะคะทุกท่านนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆได้สวดบทพระมหาจักรพรรดิแล้วนั้นนะคะแสดงว่าเพื่อนๆมาถูกทางแล้วนะคะให้ทำต่อไปเถอะค่ะ ปูเป้จะเล่าให้ฟังนะคะสำหรับที่ปูเป้นั้นได้มาสวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิตั้งแต่แรกๆนะคะ ปูเป้ก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนๆนี่แหละค่ะมันไม่ได้แบบว่าเห็นผลทันตาทันใดนะคะภายในเดือนสองเดือนนะคะ ของปูเป้นั้นได้สะสมมาเป็นปีๆนะคะฝ่าที่ชีวิตจะดีขึ้นแบบ มองเห็นคือเห็นทันตาอย่างเงี้ยภายในวันสองวันนั้นไม่ใช่นะคะต้องเก็บเกี่ยวบารมีไปเรื่อยๆนะคะจนเป็นปีอย่างปูเป้อย่างเงี้ยนะคะเมื่อก่อนนี้มีประสบปัญหาทางด้านหนี้สินนะคะแล้วก็โชคลาภก็ไม่ค่อยมีนะคะ ทำอะไรก็มีอุปสรรคแม้กระทั่งมีคู่มีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ได้คนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ บริวารแม้กระทั่งบริวารนะคะและเพื่อนรอบกายรอบตัวนี้นะคะ คือเป็นคนที่ พูดจาปราศัยน้ำใจเชือดคออะค่ะแบบว่าเออเวเวลาพูดต่อหน้าเราอะดีแต่ลับหลังอะเอาเราไปนินทาอะไรประมาณนี้นะคะ เมื่อปูเป้ได้สวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดินั้นไปเรื่อยๆนะคะวิธีการสวดของปูเป้ก็คือน้อมรำลึกถึงหลวงปู่ดู่หลวงตาม้าใช่ไหมว่าวันหนึ่งเราจะปณิธานสวดว่าจะปณิธานสวดกี่จบ สำหรับปูเป้นั้นปูเป้จะสวดนะคะสามจบตอนเช้าก่อนไปทำงานนะคะแต่เมื่อใดที่เป็นวันโกนวันพระปูเป้ก็จะสวดประมาณเก้าจบนะคะเป็นแบบนี้ตลอดนะคะเพื่อนๆและก็ เวลาที่ใครที่อยากจะสวดร่วมกับคนที่สวด มากๆนะคะ ในถ้ำนะ ที่ถ้ำเมืองนะนะคะ ของหลวงปู่ดู่หลวงตาม้านะจะมีคนสวดเขาจะสวดเป็นช่วงเวลานะคะ แต่เวลาที่เพื่อนๆสะดวกอาจจะเป็นสองทุ่มครึ่งนะคะของทุกวัน อันนี้จะมีคนสวดมากมายจะทำให้ <coughs> บารมีของเรานั้นนะคะ เพิ่มมากขึ้นเพราะมีเพื่อนๆร่วมสวดกันเยอะแยะและก็จะมีพวกสัมภเวสีนะคะมารอรับบุญ มากมายนะคะ ทำให้เจ้ากรรมนายเวรของเรานั้นได้โผล่ขึ้นมา รับบุญกุศลจากการสวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิให้กับพวกเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ปรับภพภูมิให้เขา เขาจะได้ไปเกิดนะคะ ในภพภูมิที่ดี บอกเขาด้วยนะคะว่า เวลาเราสวดแล้วเราอ่ะกรวดน้ำกรวดน้ำแห้งหรือว่าแผ่บารมีก็ให้กับตัวเราก่อน ให้กับเทวดาที่คุ้มครองตัวเราก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอาไปให้เจ้ากรรมนายเวรเสียทั้งหมดนะคะ เมื่อเรา แผ่บารมีให้กับตัวเราเองแล้ว แล้วก็เทวดาแล้วนะคะ เทวดาคุ้มครองดวงชะตาเรานะคะ แล้วก็เทวดาที่ปกปักรักษาบริเวณบ้านเรียบร้อยแล้ว เราถึงจะให้กับสัมภเวสีผีเล่ร่อน พวกเปรตนะคะ พวกเจ้ากรรมนายเวรของเรานะคะ แล้วบอกเขาว่าเมื่อได้รับผลบุญแล้วก็ให้ไป ภพภูมิที่ดี อย่ามาแวะเวียนและสร้างความเดือดร้อนให้กับเราอีกนั่นเองนะคะ เมื่อเขาได้รับผลบุญจากเราแล้วนั้น เขาก็จะทำหน้าที่ขอบคุณนะคะ และให้พรเราเอง เมื่อเขา ยกโทษนะคะ ให้กับเราแล้ว เขาก็จะไป เขาจะไม่ตอแยเราอีก ส่วนสัมภเวสีที่ผ่านไปผ่านมาแล้วได้ยินเสียงเราสวดบทพระมหาจักรพรรดินั้นนะคะ เขาก็จะขอบคุณเรานะคะ แล้วก็ให้พรเรานะคะ ในสมมติว่าเราอยากรวยนะ ก็บอกเขาว่าเมื่อได้รับผลบุญแล้วก็ขอให้ร่ำได้รวยปลดหนี้ปลดสินนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขอเขาไปนะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การสวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิที่ปูเป้อยากจะบอกเพื่อนๆนั้นก็คือว่าเมื่อเรานะคะสวดมนต์บทนี้ได้ขึ้นใจแล้ว เราจะนั่งสวดเวลาไหนณตอนไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรค่ะ เวลาเรานั่งทำงานอยู่อย่างเงี้ย เรานึกจะสวดอ่ะ ก็สวดได้เลยนะคะ เพื่อขจัดอุปสรรคในการทำงานนะคะ สวดเล่นๆนะคะ แบบว่าสวดเออนึกขึ้นได้ก็สวดอะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็น บุญบารมีอย่างยิ่งและเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะคะในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่บอกว่าสวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิแล้วยังจนอยู่ อุปสรรคยังไม่หายนะคะ เพื่อนๆต้องสวดไปเรื่อยๆนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ปูเป้อยากจะบอกก็คือว่าเราอย่า เอ่อเพ่งเล็งหรือตั้งหน้าตั้งตาขอพรหรือตั้งหน้าตั้งตาแบบมันจะต้องสำเร็จมันจะต้องเป็นไปแบบนู้นแบบนี้ ไม่ต้องนะคะ เราสวดไปเรื่อยๆด้วยใจที่เป็นกุศลของเราเองนะคะ การศรัทธาบารมีย่อมเกิดนะ อันนี้ก็ใช้ได้ได้ตลอดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าเวลาที่เราจะสวดมนต์ใช้คาถาอะไรนั้นนะคะ ให้เราอย่าสงสัยในคาถานั้น เราสมมุติเรา ศรัทธากับใครสักคนหนึ่งอย่างเช่น ศรัทธาหลวงปู่ดู่หลวงตาม้า เราก็อย่าสงสัยในตัวท่าน ว่าเออจริงหรือเปล่านะ ใช้แล้วจะดีจริงเหรอ ศักดิ์สิทธิ์จริงเหรอ เราไม่ต้องสงสัยนะคะ ให้เรา สวดมนต์สวดภาวนาของเราไปเป็นเป็นนิจนะคะ ในแต่ละวันก็มันจะสำแดงผลและก็มันจะเห็นผลได้ไม่ช้านานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คาถามหาจักรพรรดินั้นดีจริงๆนะคะสำหรับปูเป้แล้วปูเป้เห็นผล ก็คือเมื่อก่อนนี้ปูเป้เนี้ย เก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยจะอยู่นะคะ แล้วก็ มีอุปสรรคในการทำงานชีวิตก็จะมีอุปสรรค เมื่อตอนที่เราสวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิแรกๆ เราจะเริ่มรู้สึกเหมือนเอ่อได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กขนลุกนะคะ เสียงเราจะเปลี่ยนไป บางทีก็ก้องกังวาน แล้วก็บางทีก็จะเห็นอะไรแปลกๆ หรือฝันร้ายฝันเห็นผู้ผีวิญญาณ อะไรประมาณนี้แล้วแต่แล้วแต่นะคะ อันนั้นก็คือเป็นเครื่องเตือนว่าเออเรามาถูกทางแล้ว เมื่อใครที่สวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิแล้วเจอแบบนี้ แสดงว่าเพื่อนๆมาถูกทางแล้วนะคะ มันเริ่มนะคะ เริ่มทำงานนะคะ จะทำให้เรานั้นได้ปลดปล่อย แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรนั้นกำลังจะให้อภัยเรานะคะ เมื่อปูเป้สวดไปนานๆมากๆแล้วปูเป้ก็สังเกตนะคะว่าเจ้ากรรมนายเวรนั้นนะคะ ค่อยๆหายไป แล้วก็สัมภเวสีที่ผ่านไปผ่านมานั้นนะคะ ก็มาแวะฟัง พอฟังเสร็จแล้วเขาก็จากไปนั่นเองนะคะ ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะอวยพรอะไรให้เราหรือเปล่านะคะปูเป้ก็มักจะมีโชคบ่อยครั้งนะคะ ถึงจะไม่ใช่ทุกงวดและไม่มาก ก็มีโชคบ่อยครั้งนะคะ การทำงานทำอะไรก็ราบรื่นเมื่ออธิษฐานถึงนะคะ หลวงปู่ดู่หลวงตาม้านะคะ ในคาถามหาจักรพรรดินี้นะคะ ก็ทำให้ปูเป้นั้นประสบความสำเร็จนะ คนที่คิดร้ายกับปูเป้ก็แพ้ภัยตัวเขาเองไปเลยนะคะ และเรื่องกิจการการงานนะคะ เมื่อลูกค้าซบเซาไม่มีใครเข้าร้านอย่างนี้นะคะ ปูเป้ก็สวดมนต์บทนี้ บทพระมหาจักรพรรดิก็สามารถทำให้เรียกลูกค้าเข้ามาซื้อของในร้านได้นั่นเองนะคะ และเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเลยก็คือว่านะคะ เมื่อปูเป้ใช้คาถามหาจักรพรรดินี้ไปเรื่อยๆ พบว่าปูเป้นั้นเป็นคนที่นะคะ ประหยัดขึ้นนะคะ มีเงินเก็บมากขึ้น ทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี้ยไม่เคยคิดเรื่องเก็บเงินเลยนะคะ แล้วก็มีเอ่อค่อยค่อนข้างที่ว่าไม่ค่อยมีวินัยในการเงินเลย และปูเป้ก็ มี เงินขึ้นมา เพราะปูเป้เชื่อว่าเป็นเพราะว่าคาถามหาจักรพรรดิที่ทรงคุณค่าบทนี้นี่เองนะคะทำให้ปูเป้นั้น มีเงินขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ ซื้อบ้านได้แล้วก็สามารถกู้บ้านผ่านก็คือหากว่าปูเป้ใช้คาถานี้ในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนที่จะไปไปทำนะ มักจะผ่านเสมอๆเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ปูทางไป เขาเรียกอะไรอะเราได้ขอขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ในการทำอะในการไปทำสิ่งสำคัญอะมักจะผ่านอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปดูเหมือนกันนะคะ แล้วก็ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ใครที่แบบท้อ เวลาสวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิแล้วอะทำไมไม่ยังไม่ไม่สำเร็จก็คือหนึ่งนะคะ เจ้ากรรมนายเวรของคุณอาจจะมีเยอะมากๆ แล้วก็สองก็คือเมื่อชาติที่แล้วอะคุณอาจจะไปทำกรรม กรรมไม่ดีอย่างร้ายแรงนะคะ ให้กับใครสักคนหนึ่งโดยที่ ใครก็ใครก็ตามก็ไม่รู้หรอกนะคะ นอกจากคนที่ระลึกชาติได้นะคะ ก็จะรู้ว่าเราไปทำอะไร กับใครเอาไว้นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นเดือนเป็นเป็นเดือนเป็นปีก็ขอให้ทุกท่านนะคะ สวดมนต์บทนี้ เพราะว่าบทนี้ดีจริงๆ เมื่อใครที่เอาไปใช้แล้วและสอบถามจากใครที่ใช้คาถานี้นะคะ ก็ค้นพบว่าแต่ละคนนั้นนะคะ มีสิ่ง ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวเองทุกคนนะคะ ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพครอบครัว นะคะ โชคลาภอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ที่ว่าแต่ละคนนั้นนะคะ จะพบกับ อะไรนะคะ จะเกิดสิ่งมหัศจรรย์อะไรนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะปูเป้ก็ จะมาบอกแค่นี้นะคะว่าอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งถอดใจเพราะว่ามีคนมากมายที่ใช้คาถานี้แล้วประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็สวดทุกวันนะคะเมื่ออ่าเมื่อนึกขึ้นได้ เมื่อนึกขึ้นได้นะคะให้สวดเวลาทำงานก็ได้นั่งรถกลับบ้านก็สวดก็ได้คือสวดได้ตลอดเวลาเลยนะคะไม่จำเป็นว่าจะกลับมาบ้านแล้ว สวด จุดธูปสวดหน้าพระนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาแต่ยิ่งถ้าสวดมนต์หน้าพระนี้จุดธูปจุดเทียนนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยค่ะเอาละค่ะขอเป็นกำลังใจนะคะให้สำหรับคนที่สวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่าน ร่ำรวยเงินทองนะคะหมดหนี้หมดสินหมดอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของปูเป้ปูเป้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ